สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อรัตน์นะครับผม
ครับครับ ครับ
ได้ยินข่าวเมื่อคืนฝันดีนะพ่อเนาะ
ครับฝันดีฝันดีมากๆเลยได้กินเมิดนี่เห็นเนี่ยโอ้ยถ่ายปากกี้แดงคือสบายใจพร้อมใจดีได้เพื่อนยังวะ
แม่นอิหยังมั่นใจ
อืม
สำบายใจใจดี
สบายใจจะได้คือจะว่ามาแล้วบ่100%เลยบ่สามตัวเลย295นี่ว่าจะว่างยี่แล้ว
เออ
ครับผู้นี้เนี่ยนะนอนสาวเดียวตื่นมื้อเช้านอนหูเมียสาวเดียวเลยครับโอ้ มันเป็นตัวไหนละอ้วนมาแต่มื้อเช้านี้แกมาแก้ความฝันกันดิ
เอาบ่แม่นเลขที่ปล่อยมาน่ะบ่
จ้าล่ะมาจะว่าแม่นอยู่บ่ จังได๋
งวดที่แล้วได้544ฝันจังไดก็ค่ะ เอาผู้เพิ่นมาใหม่เพิ่นอาจสิยังบ่ทันรู้
544เนาะครับเนาะฝันว่าเห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนบ้าน นั่งอยู่สูง แต่ว่าเฮียนก็งาม อันผู้นั่งเป็นผู้หญิงก็งามแต่ว่าผมเลยตีว่าเฮียนซีผู้หญิงซีแล้วผู้ชายเบียนผมเลยตีหาซิเลย544เท่านั้น งวดนั้น
ไปสามตัวตรงๆ
บาดงวดนี้มาผมมาฝันผมแล้วว่าเอาใส่ปีใหม่เนี่ยเมื่อวันที่3 11วันหัน6 ทุ่มผมเลยไปจุด ยาสองม้วนไปจุดในเพิ่น กอกหนึ่งเป็นยาพันกอกหนึ่งเป็นยาซ่องแล้วก็เอาสุรานี่เพิ่น ขวดน้อยหนึ่งไปตั้งนั่นก็ให้เพิ่นกินนะ อันนี้จุดยาเพิ่นสองกอกแต่ว่ากอกยาซ่องนี่ใหม่หมด ใหม่เป็น อุลุดเลยเห็นบัดนี้ผมเลยเบิ่งเลขบัดนี้
อืม
มันเป็นเห็นหก บ่หกกับหาจังซี่นะที่แรกนะตัวหนึงอะนะตัวหนึงนี่เก้าชัดเลย แล้วอีกทั้งหน้าตัวหนึงมันเห็นเป็นคือสามหรือคือสองทีละมันเป็นล่างๆอยู่ไหมครับบ่สองกับสามเนี่ยระหว่างหากับหกนี่คือกันตัวหกกับหานี่มันจะเป็นหกมันจะเป็นหา นั่นแหละผมก็เลยมา วิเคราะห์เบิ่งผมก็เลยมา เอาสองใส่เลย295ไปเลยครับ
อื
นี่ละ
ม
ตื่นเนี่ยมันเช้าไปมันก็เห็นคือเก่าไหม เห็นห้อยอยู่ยาสูบมันคือเก่า
ครับ
แต่ว่ายาพันใหม่พระสุด ยาพันน่ะยาสองกอกใหม่กอกหนึ่งแต่ว่า
อืม
เห็นเงามันโอ้ ก็เลยแล้วไปเลย บาดไปพวกมารุ่นล้มพัดนี้ละบ่เห็นซ้ำเขาเรียกจับตะสุนมาเลย
ที่มา 295
บาดนี้เลยมาฝันดีเลย
บาดนี้เมื่อคืนได้ว่าฝันดีได้ปล่อยไปแล้วบอกเมื่อคืนนี่คนก็โทรเข้ามาแต่ว่าหลายสายรับ <laughs> เข้าไป ปล่อยยังปล่อยยังปล่อยแล้วเห็นไหมผมผู้รู้ก็เห็นผู้รู้ก็ไม่เห็นนะปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ปล่อยได้หลายรอบเขาจึงสิ
ครับ
มี
เห็น
ได้กินเหรอพ่อเมื่อคืนฝันได้กินได้
ฝันว่าจังได
ได้กิน
อยากบ่
เสียงเลข
เมื่อคืนนี่เนี่ยโอ้ยเขาบอกผมเป็นผู้ฟักเองไหม
โอ้
ฟักฟักฟักเลยฟักเนื้อ
ฟักให้เลยแล้วใส่ถาดไปผู้ไปส่งก็ไปส่งมาฟักโอ้เมื่อคืนนี่บ่เคยฝันอย่างนี้เกีย มันถือว่าแม่นแหละบ่เคยว่าเฮ้ยจังได้ผลเลยว่า
อื
เฮ้ยแบบไหนเนาะเพื่อได้
ม
ฝันเห็นเนี่ยเห็นยังได้กินเนี่ยกินยังที่ไหนฝันถาดตรงนี้ไม่ได้ฟักให้คนไหมเดียดแดงจึงเครื่องเต็ม นี่เนี่ยก็เลยมั่นใจเลยเนี่ย
295
ครับก็เลยมั่นใจเลย มั่นใจ100%เลย แท้แน่นอนเลยผมฟันธงเลยก็ได้วะ
ฟันธงเลยว่าโอ้
แม่นครับ เนี่ยแต่ว่าตัวสองนี่พระท่านยักแต่ว่าคันในฝันยังสี่ว่ามันดีใจพ่อแม่มันตื่นเต้นคือว่างวดว่าหันนี่งวดว่าหันนี่ว่าศูนย์อยู่ดิ
ครับ อืม
ดีใจเลย นี่ล่ะ เขาเรียกโอ้ มื้อเช้าก็นั่งสัวกับเด็กกับตะวันอยู่มื้อเช้าเดียวปล่อยไปแล้วปล่อยแล้วโทรมาอีกไหม
ครับ
นั่งกินข้าวดูก็โทรมาอีกปล่อยไปยังปล่อยแล้วปล่อย <laughs> นี่ล่ะ นั่นล่ะ มันก็มีแค่นั้นแหละ ครับ
ตัวใดก็พ่อที่ปล่อยเมื่อวานที่ว่ามั่นใจคักๆ
295
จ้ะบัดนี้ข้างคุกห้องออกๆเด้
ครับข้างก็คือกันกับกันเหลียวเห็น95ก็โอ้แม่ที่จับกันได้เบิ่งบ่
อาดูครับ
ตรงกันเลยข้างคุกก็ได้
ครับมันก็เลยตรงกันแต่ว่าบัดนี้ลูกน้องปักค่ำก็เลยมาเดี๋ยววันพระนี่มาจับมือนี่สิมาแต่ว่ามันบ่ทันห่วงมื้อนี้ก็เลยบ่จับมันดอก
เออ อ
พอแล้วเห็นแล้วก็เลยวางสิ
ืม ครับ
แล้วจะถือก็ถือตัวก็เลยวางสิเนาะ
เออ
อืม
<laughs> นั่นแหละล่ะ แต่ว่าห้องอีหลีเนาะ ห้องอีหลีห้องอ๊อกอ๊อกอ๊อกจับที่มือก็ห้อง ครับ
295 นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ295
โอ้ คางคกก็ให้ 95
295
ครับ
คางคกก็95
ครับ ครับ
ออกออกออก
ข้างโคก็ 95
ครับ
มั่นใจคือจังงวด 544เลย
ครับ ครับมั่นใจเลยครับมั่นใจคือหาที่นั่นล่ะ
เป็นหยังก่อจังบ่ได้ซื้อ544มันค่าหยัง
หาที่ปล่อยโดดปวดมันเริ่มเข้าเหมือนนั้นมา <laughs>
ปล่อยแต่หัวปี
ปล่อยแต่หัวปีบาดเจ้าของกันมาพันเพียบาดที่บ้านที่ออกมาฟอกกับอ้วนขี้สร้างพี่ดิ
เออ
มันก็ได้เริ่มตัวพุ่นตัวมันนี่
เจ้าแต่ขี่ช้างอย่างเดียว
โอ้มาเอาขี้สร้างอย่างเดียวเลยมันก็มึงถึงมึงเอ้ย
ขี่ช้างมาโค้งสุดท้าย
แต่ว่ามันไป ว่าจะไปซื้อละขึ้นว่าระบาดแล้วไปซื้อเคียงไม่ใช่อันเนี่ยไปใส่เคียงตัดฟื้นก้อนก็เลยบ่ได้ซ้
เออ เอ
อืม
อ
ำมันก็ได้ขาดที่บ่ได้เนาะ
อืมเลยไม่ได้544 เลย
เลยบ่ได้หาที่บาดนี้ผมสิบ่อื่นว่าไปนำเอาอยู่ร้อยคูณร้อยอยู่
ตัวไหนพ่อ
บักนี่ละตัวนี้ละตัวอยู่นี่
295
ครับ
กลับหัวด้วยไหมเป็น265เนี่ย
ก็สิเฮ็ดไปทั่วไปพร้อมตัวโตพร้อมตัวคือจังได๋
อืม
ย่านเสียเปรียบไหม
เอากลับหัวให้หน่อยครับ265เนาะ
เลข 9เลข
กลับไปนำ
6
ก็ต้องกลับตัวให้มาเดี๋ยว
กลับอยู่พ่อ
เอาเด็กครับตัวเดียวกันเนาะ
กลับแน่ฮะมันอันเขียนว่าตัวรองก็ได้เนาะพ่อ
วันนี้ ตัวร่องก็ได้ครับตัวร่องก็ได้
เออรอง
แมน
อืม
อืม
กัน
265
ไว้
ครับ
รับสายไหมเลยนะพ่อเนาะ
ครับ รับสายใหม่เลยมาขึ้นเดี๋ยวโทษจากไหนมาใส่โอ้
<laughs>
เราใส่
รับไป
ได้นอนไหมพ่อ
โอ้ยเสียบเดียววะไม่ได้ติดมามันจะได้ยังได้ยังปล่อยยังปล่อยไปแล้วครับผมบอกว่าอย่างนี้นะผมว่า
เออ โอ้ถือว่าฝันดีนะพ่อฝันว่าได้กินลาบบ่พ่อ
แมนกินหลับโอ้
ได้ฟักเลยบ่
ได้
ฟัก
พ่อได้กินบ่
ฟักเนื้อเลย
ได้กินพร้อมฟักให้พร้อมโอ้ดีใจหลาย
คนกินหลายบ่
คนก็กินหลายมานี่ฟักให้แม่โอ้แสดงว่า มาคิดเบิ่งแล้วป้ากระโจโทรมานี่สิมันตัวนี้มาหา
ครับ
ฟักให้หมู่กินนี่บ่พ่อ
ครับแมน
กินนำคนหลายๆจ้ะ
คนหลายๆนี่แหละโอ้ยเนี่ยงามก็งามเนาะ
ห่วย FC สิบ่ถือซะบ่
ฟักมันขึ้นนี่แม่ โอ้ดีดีตัวบ่เคยฝันดีดอก
แสดงว่าเลขเข้าแล้วมันว่าพ่อ
มันฝัน แสดงว่า ต้องสิเขาผมก็เลยว่าท่านปากผมเลยว่าผู้ใดมากก็บอกตัวนี้ไป <laughs> บอกไปเลยรถบ่มันก็สิแม่นบ่แม่นบ่ถ้าสิเพี้ยนตัวอื่นก็สิบ่เอาดอกสิเอาจังซี่ล่ะ
อืม
คือเขาปล่อยแบบมาก็มาเท่านั้นล่ะวางซี่นั่น
ครับเข้าก็เข้านะพ่อเนาะ
ก็รอแต่โค้งสุดท้าย ตัวล่างเท่านั้นล่ะบาด
ครับ
อื
อืม
ขอตัวล่างเท่านั้น
ม ค่ะ
โอ้ รับสายแทบไหม้เลยนะพ่อเนาะ
อืม
ฮัลโหลครับ ครับพ่อรัตน์ครับก็ต้องนั่นอยู่ครับ
โทรหาสายไหมเลยนะฮะ
นี่ ดู กำลังถ่ายอยู่นี่อีก ครับอยู่นี่
โอ้ FC โทรมาขอเลข
เดี๋ยว
อืม
ครับผมครับครับ ครับอยู่ สองตัวยังเลยครับต้องรอโค้งสุดท้ายหน่อยตัวมันเมื่อคืนนี้ก็ฝันดีอยู่ สามตัวนี่ผมว่ามาแล้ว1,000%ละ
โอ้โห
ตัวใดก็พ่อ
ครับครับจริงๆด้วยนะผมครับ
มา1,000%
โอ้ว่าธรรมดา
อืม
ครับ
มากคักแท้เนาะ
ครับผมครับครับ อยู่ไหนครับนี่ อยู่ไหนครับ ครับครับครับอยู่ไหนครับ ฮะ แพร่หรือครับ ครับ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 ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
พ่อรัฐคนดัง
ตามนี้นะครับพ่อรัฐครับครับครับ
พ่อรัฐกำลังดังเลย544เป็นเหตุนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เอาให้พ่อถือหน่อย
เอาโซ่แน่
มา
โชว์
บาทนี่
จากแพร่
เลขหน่อยพ่อ
มาจากแพร่ผมมีบางที
โอ้มาจากแพร่
มาแต่แผ่ป้าดมีหมองรับแขกบ่เนาะบาทเขาแห่มาหลายๆ
จังวะ
อืม
นี่
บ่มีก็อยู่หั่นละอยู่จอดยอดถึงนั่นเลยพ่อมึงก็เหงาพ่อละ
<laughs> หัวรอหัวร
เฮ้ย
อย่างเขาเอาติพ่อ
เอาครับ ครับย่างเอารถ แม่นบ่เออนะเอาครับ
แมนแมนพ่อ
เอา เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้
นี่นะครับ แนวทางพ่อรัฐ
ครับ
อสอบจังตามเด้อค่ะฝันดีอยากบอกแห้งมื้อนี่
ครับฝันดีอยากบอกแข้ง
มาพอโดยบังเอิญเนาะค่ะพ่อรัฐเพิ่นกะ
ครับครับ
พามาเบิ่งที่มื้อนี้ก็เลยได้เจอกันนะคะ
ครับ
295นะพ่อเนาะ
ครับครับ
งวดที่แล้วเข้า3ตัว544เนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้กะมั่นใจ1,000%
ครับ
1,000% บอกพ่อ
ครับ
ป๊าดแสดงว่าพ่อมักแห้งตัวนี้
แน่นอนเลยแต่
<laughs>
ให้โชคให้มัน
ครับสาธุสมความมุ่งมั่น
ค่ะให้ได้เด้อพ่อแม่
ก้อนปากครับ
ครับ
ไม่ได้นะ
พี่น้องบาทนี้พ่อรับปล่อยมาแล้วจ้
เอาขอบคุณพ่อรัฐเนาะ
ครับ
า
ครับ
ครับ